สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำระบบการให้น้ำนะครับสำหรับ การปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับการปลูกด้วยการเลี้ยงน้ำซึ่งผมเนี่ยใช้เป็นระบบน้ำวนนะครับ ก็จะมาทำระบบให้น้ำกันอุปกรณ์ก็จะมีพวกปั๊มน้ำปั๊มออกซิเจนนะครับท่อนะครับพวกเนี้ยจะใช้ทั้งให้ออกซิเจนแล้วก็ให้น้ำด้วยนะครับแล้วก็พวกท่อสามทางวาล์วต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ลูกหินนะครับเอาไว้ให้ออกซิเจนแก่น้ำนะครับก็จะคล้ายๆกับตู้ปลานะครับ เป็นอุปกรณ์ของตู้ปลานะครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยนะครับผมจะใช้ปั๊มน้ำหนึ่งตัวเนี่ยปั๊มน้ำขึ้นมา แบ่งออกเป็นห้าทางนะครับ สี่ทางเนี่ยผมจะจ่ายไปที่ กระถางแต่ละต้นนะครับเพื่อ ให้น้ำแก่กระถางที่จะปลูกนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่ง วาล์วสุดท้ายเนี่ยผมจะเป็นตัวควบคุมน้ำไหลกลับนะครับซึ่งมันจะสามารถควบคุมแรงดันในระบบได้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จทำเสร็จก็จะประมาณนี้ครับผมใช้เป็น ท่อยางเนี่ยนะครับมาเจาะรูแล้วก็ต่อข้อต่อต่อวาล์วเข้าไปนะครับแบ่งเป็นห้าทางนะครับ ส่วนอีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวให้ระบบน้ำหยดนะครับผมใช้สายเนี่ยมาเสียบเข้ากับข้อสามทางนะครับแล้วก็ใช้เข็มเจาะรูรอบๆนะครับเพื่อให้ เกิดระบบน้ำหยดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ในการให้น้ำของเรา ลองมาประกอบกับถังแล้วก็ประกอบกับระบบดูนะครับ ส่วนการให้ออกซิเจนนะครับผมจะใช้ปั๊มออกซิเจนอะไรนะครับต่อ เป็นสี่หัว ใส่ลงไปในถังนะครับก็คล้ายๆกับระบบตู้ปลาเลยครับทำเหมือนระบบตู้ปลาเลย แล้วก็จะมี ท่อนะครับเดินไว้เรียบร้อยแล้วเอาไว้ ให้น้ำเลี้ยงกับต้นข้างในนะครับ เมื่อผมประกอบปั๊มประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็ จะได้ประมาณนี้ครับมีวาล์วนะครับควบคุมน้ำที่ไหลเข้าไปเติมในถังปลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ข้างในนะครับผมก็จะ ใช้เป็นสีสายแบบนี้นะครับมาเลี้ยงต้นทั้งหมด สี่ต้นนะครับสี่กระถางซึ่งกระถางเนี่ยผมยังไม่ได้ลงต้นจริงนะครับผมแค่ทดลองระบบดูเฉยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ